ค้นหาเรื่องราวหลากหลายใน คุยสบายได้ประเด็น
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับกลับมาอีกหนึ่งช่วงของรายการนะครับในช่วงฤดูฝนอย่างนี้ครับนอกเหนือจากในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วช่วงฤดูฝนอย่างนี้สิ่งที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโรคไข้เลือดออกครับวันนี้ผมจึงได้เดินทางมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลมาเพื่อที่จะพูดคุยนะครับในเรื่องของการเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกในช่วงฤดูฝนครับวันนี้ผมอยู่กับคุณอรนุชนารารัตน์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลตอนนี้อยู่กับผมนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพูดถึงเรื่องสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า สักนิดหนึ่งว่าในพื้นที่จังหวัดสตูลหรือว่าภาพรวมของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในช่วงของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ของจังหวัดสตูลเนี่ยเรายังไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อในพื้นที่นะคะ แต่ว่าเรารับผู้ป่วยมาจากอินโดนีเซีย แล้วก็เข้า state quarantine นะคะ แล้วก็ตอนนี้เองในการเตรียมพร้อมการรองรับการระบาดระลอกสองเนี่ยเราได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานพยาบาลในการรับผู้ป่วยนะคะ ซึ่งคิดว่าจังหวัดสตูลมีความพร้อมในการรับการระบาดระลอกสองนะคะ
อืม
ในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยเราก็มีการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนนะคะ ซึ่งขณะนี้ในการประเมินผลของโรงเรียนเนี่ยก็ทุกแห่งได้มีการทำตามมาตรการตามที่จังหวัดสตูลกำหนดนะคะ แล้วก็ยังไม่มีเด็กที่ป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่หรือว่าพวกโควิดนะคะ ยังไม่มีรายงานส่วนนี้ค่ะ
อืมนะครับก็คิดว่าสตูลเราก็คงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับและก็ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนแน่นอนว่าสิ่งที่เราเป็นกังวลทุกๆปีก็คือในเรื่องของโรคไข้เลือดออกสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่จังหวัดสตูลรวมถึงภาพรวมตอนนี้ของทั้งประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของจังหวัดสตูลนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมด สี่สิบ กว่ารายนะคะ
ครับ
ซึ่ง สี่สิบ กว่ารายเนี่ยเราพบคนไข้ตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ แต่ถ้าถามว่ามากกว่าปีที่แล้วไหม น้อยกว่านะคะสถานการณ์นั้นน้อยกว่าปีที่แล้วในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะคะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยขณะนี้เนี่ยมันเข้าสู่ฤดูฝน แล้วก็กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศว่าจะมีพายุ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้หลายๆแห่งเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของฝนตกแล้วก็มีน้ำขังนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกค่ะ
ครับผมเรื่องของโรคไข้เลือดออกเนี่ยอาการของผู้ที่เป็นไข้เลือดออกมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับอาการของคนที่เป็นไข้เลือดออกจะมีไข้ไข้สูงลอยนะคะกินยาลดไข้ก็จะไม่ลดนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนค่ะ
ครับ อืม
จะเป็นอาการนำของโรคไข้เลือดออก
อืม
สำหรับจังหวัดสตูลเนี่ยช่วงนี้เนี่ยที่มีรายงานเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี
ครับ
เป็นหลักนะคะ แล้วก็อำเภอที่มีอัตราป่วยสูงสุดจะอยู่ที่อำเภอมะนังค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ ต้องการให้ทุกคน ช่วยในเรื่องของกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนะคะแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ จังหวัดสตูลเองเนี่ยปกติแล้ว โรคไข้เลือดออกเนี่ยจะระบาดในช่วงของพฤษภาแต่จังหวัดสตูลเนี่ยจะไม่เหมือนจังหวัดอื่นๆจะเริ่มระบาดก็คือปลายเดือนมิถุนายนปลายเดือนมีนาคมนะคะ
ครับ
เอ่อซึ่งซึ่งช่วงช่วงมีนาคมเนี่ยปลายปลายเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงของที่มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกทุกปี
ครับ
นะคะแล้วก็ช่วงนี้เองเนี่ยจังหวัดสตูลเองเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์โดยใช้ นโยบายด้านจิตอาสาทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์นะคะ
อืม ครับ ปัจจัยอะไรที่ทำให้ในพื้นที่อำเภอมะนังจึงมีความเสี่ยงของโรคไข้เลือดออกมากมากกว่าพื้นที่อื่นครับ
ในส่วนของอำเภอมะนังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอำเภอเล็กเวลาคิดอัตราต่อแสนเนี่ยจำนวนประชากรมันน้อย
ครับ
นะคะแต่ทั้งนี้ก็ตามเนี่ยในส่วนของของมะนังเองเนี่ยในในภาพรวมของภูมิประเทศของมะนังเองเนี่ยจะเป็นสวน สวนยางเยอะนะคะแล้วก็ลักษณะภูมิประเทศเองเนี่ยก็ลักษณะภูมิภูมิภูมิประเทศของของของอำเภอมะนังเนี่ย
อืม
ถือว่าเสี่ยงต่อการระบาดของของโรคนำโดยแมลงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมาลาเรียไข้เลือดออกหรือชิคุนกุนย่า
ครับ อืม
นะคะด้วยลักษณะภูมิประเทศก็คือ ทำให้เป็นปัจจัยหลักนะคะในส่วนของทำให้เกิดการระบาดแล้วก็ มะนังเองเนี่ย นอกนอกจากของ นอกนอกนอกจากว่าโรคไข้เลือดออกระบาดแล้วเนี่ยในส่วนของมะนังเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีการระบาดของโรคมาลาเรีย
ครับ
นะคะเพราะว่า แหล่งเพาะพันธุ์เนี่ยมันยังมีอยู่แล้วก็
อืม
ยุงพาหะหลักก็ยังมีอยู่ในส่วนของอำเภอมะนังแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทุกอำเภอตอนนี้เนี่ยก็ได้มีมาตรการในเรื่องของทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายโดยใช้นโยบายของจิตอาสานะคะอย่างที่บอกเพราะว่าตอนนี้ได้มีการรณรงค์ทุกสัปดาห์ค่ะ
ครับ ครับ ครับอันนี้เพิ่มเติมเรื่องมาลาเรียหน่อยสักสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ว่ามันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างจากไข้เลือดออกยังไงครับ
เอ่อมาลาเรียเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ของของจังหวัดสตูลส่วนใหญ่พื้นที่ที่เป็นแหล่งแพร่เชื้อมาลาเรียจะอยู่ฝั่งอำเภอละงู
ครับ
ตำบลน้ำผุดนะคะแล้วก็มันเป็นรอยต่อของมะนัง ในส่วนของมาลาเรียเนี่ยลักษณะของไข้เนี่ยจะไม่เหมือนกับไข้เลือดออก
ครับ
นะคะจะเป็นไข้วันเว้นวันแล้วก็ส่วนใหญ่จะไข้ช่วงช่วงเย็นๆ
อ๋อ
นะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่ จะเป็นใน ประชากรที่ทำสวนเพราะว่ามันเกิดจากยุงลายสวน
ครับ อ๋อ
เป็นยุงก้นปล่องเป็นยุงก้นปล่องนะคะแล้วก็ลักษณะการวางไข่ของยุงยุงก้นปล่องเนี่ยมันจะวางเหนือน้ำที่เป็นน้ำนิ่งๆนะคะมันจะไม่เหมือนกับยุงลาย
อาครับครับ อ๋อ ครับ
ยุงลายเนี่ยจะวางไข่ตามขอบภาชนะแต่ยุงก้นปล่องเนี่ยจะวาง ไข่บนเหนือน้ำที่เป็นน้ำไหลเอื่อยๆ
อืม
ซึ่งภูมิภูมิประเทศของของฝั่งมะนางกับตำบลน้ำผุดมันจะเป็นสถานที่ล่องแก่ง
อืม
เนาะแล้วก็มันจะเป็นลักษณะน้ำไหลเอื่อยๆตรงนั้นอ่ะมันจะเหมาะในการวางไข่ของยุงก้นปล่อง
อืมแต่อัตราป่วยกับอัตราการเสียชีวิตนี่มันเหมือนกันไหมฮะ
ค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะของจังหวัดสตูลเองเนี่ยเราไม่พบมาลาเรียเนี่ย
ครับ
มาสามปีแล้วนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังยังยังพบประปรายแต่ว่าเป็นเป็นเคสที่นำเข้าจากจากจังหวัดอื่นก็คือป่วยจากที่อื่นแล้วก็กลับมาพักรักษาอยู่ที่จังหวัดสตูลค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ ถ้าพูดถึงมะนังในพื้นที่ที่ถึงแม้ว่าจะมีประชากรน้อย หนึ่งในกลุ่มประชากรที่อยู่มะนังน้ำผุดตรงนั้นก็จะมีมันนิด้วยตรงนี้เขาเขามีกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
เขาเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นไข้เลือดออกหรือว่ามาลาเรียตรงนี้ด้วยไหมครับ
ในกลุ่มมันนี่เองเนี่ย จะมีทีมของอำเภอละงูกับโรงพยาบาลละงูเนี่ยดูแลเป็นพิเศษแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูในสถานที่สถานที่ที่เขาอยู่เนี่ย จะไม่ค่อยมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเนาะ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่เราเราไม่เคยได้รับรายงานในกลุ่มนี้ว่าเป็นไข้เลือดออกหรือไข้มาลาเรียค่ะแต่ว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษเด็กในกลุ่มนี้เองก็จะได้รับการฉีดวัคซีนครบได้รับการดูแลบางคนเนี่ยจะมีบัตรประชาชนซึ่งเข้าถึงหลักประกันสุขภาพของจังหวัดสตูลค่ะ
อืม ครับ อืม ปัจจุบันนี้นอกเหนือจากโรคไข้เลือดออกแล้ว สิ่งที่เราพบเห็นอีกโรคหนึ่งก็คือในช่วงที่มีการเปิดภาคเรียน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จะมีการเปิดภาคเรียนวันเว้นวัน แต่ว่าเรื่องของโรคมือเท้าปากก็ยังคงมีเห็น มีให้เจอ มีให้เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ จังหวัดสตูลเนี่ยณวันนี้มีรายงานผู้ป่วยมือเท้าปาก สิบเก้า รายนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นในเด็กต่ำกว่า ห้า ปีซึ่งภูมิคุ้มกันต่ำโรคนี้เนี่ยเกิดจากระบบทางเดินอาหาร
อ๋อ ครับ
จะติดมากับ สิ่งแปลกปลอมที่ออกมาแล้วก็อาจจะติดมากับมือนะคะแล้วก็เด็กอาจจะกินเชื้ออะไรเข้าปากได้นะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของมือเท้าปากเนี่ยก็คือ
อืม อืม
ให้ผู้ปกครองเนี่ย สังเกตอาการของเด็กถ้าเด็กมีอาการไข้เด็กจะมีอาการไข้สูงนะคะแล้วก็อาจจะมีตุ่มน้ำใสบริเวณภายในปากฝ่ามือหรือฝ่าเท้านะคะ
ครับครับ อ๋อครับ
เด็กอาจจะงอแงกินนมกินน้ำอะไรไม่ได้เด็กอาจจะบ่นว่าเจ็บคอเจ็บในปากเพราะฉะนั้นจะต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยคอยสังเกตอาการ
อ๋อ อืม
ถ้าเด็กที่มีอาการเนี่ยก็คือไม่ควรที่จะให้ไปโรงเรียน
ครับ
ในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยก็แนะนำให้คุณครูเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็คือคัดกรองก่อนที่จะเข้าห้องเรียนซึ่งถ้าถ้าเราคัดกรองเอ่อ มือเท้าปากได้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของโควิดได้ด้วยเพราะว่าลักษณะของลักษณะอาการเนี่ยจะคล้ายๆกัน
อืม ครับ
ก็คือลักษณะของการพฤติกรรมหรือว่าลักษณะการคัดกรองเนี่ยเราจะต้องคัดกรองทั้งโควิดเราจะต้องคัดกรองทั้งมือเท้าปาก
ครับ
นะคะซึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของโควิดได้ด้วยนะคะแล้วก็
อืม
เน้นย้ำก็คือเด็กเนี่ยที่ไปโรงเรียนจะต้องใส่หน้ากากอนามัย
ครับ
นะคะ
ครับในช่วงฤดูฝนนี้นอกจากไข้เลือดออกไข้มาลาเรียมือเท้าปากแล้วยังมีโรคอื่นที่เรามีความกังวลหรือว่าเป็นห่วงบ้างไหมครับ
เอ่อช่วงนี้เนี่ยเราเราเฝ้าระวังในเรื่องของปอดบวม
ครับ
นะคะกับไข้หวัดใหญ่เพราะว่าอยู่ในช่วงของของการระบาดของไข้หวัดใหญ่นะคะแต่ว่าจังหวัดสตูลเนี่ยในส่วนของไข้หวัดใหญ่เนี่ยเรามีน้อยนะคะเรามีเคสน้อยแล้วก็ช่วงนี้เองเรารณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงไปแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าครบครบหมดแล้วในกลุ่มกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ครับ
ในส่วนของปอดบวมเนี่ยเราก็ยังไม่มีรายงานเข้ามาค่ะ
อืม ครับสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่อรนุชเนี่ยได้ได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของการป้องกันและก็ดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงฤดูฝนหน่อยครับ
ช่วงนี้ก็อยากอยากจะเน้นในเรื่องของการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์นะคะแล้วก็ในส่วนของการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของสามโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกโรคชิคุนกุนย่าแล้วก็โรคไข้ปวดข้อยุงลายไอ้ชิคุนกุนย่าไข้ปวดข้อยุงลายก็คือโรคเดียวกันนะคะแล้วก็ซิก้าไวรัสแล้วก็ไข้เลือดออกถ้าสมมติว่าเราช่วยกันรณรงค์รณรงค์บ้านเราให้สะอาดเนี่ยสามเก็บสามโรคเนี่ยมันก็จะไม่เกิดในในบ้านเรานะคะ
ครับครับนั่นคือสิ่งที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลนะครับได้แสดงความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับพี่วรนุช ที่ได้มาพูดคุยนะครับและก็ให้ข้อมูลดีๆในเรื่องของการเฝ้าระวังตัวเองการดูแลตัวเองในช่วงของฤดูฝนอย่างนี้ขอบพระคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ชีวิตวิถีใหม่ไม่ยาก การปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันแบบ New Normal อยู่บ้านเป็นหลัก ออกจากบ้านเมื่อจำเป็น วางแผนล่วงหน้าเมื่อต้องออกนอกบ้าน หรือต้องการเดินทางท่องเที่ยว สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ตลอดเวลาเมื่ออยู่นอกบ้าน เว้นระยะห่างจากผู้อื่น ล้างมือบ่อยๆ เมื่อกลับถึงบ้านหรือที่พัก ล้างมือ อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าทันที ปรับตัวตั้งแต่วันนี้ ดีต่อตัวเราเอง ชีวิตวิถีใหม่ ห่างไกลโควิด สิบเก้า